ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันนะคะในรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ เราเจอกันเป็นประจำทางช่อง 9 MCOT HD แล้ววันนี้เนี่ยก็จะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะคำศัพท์ที่สะกดต่างกันความหมายเนี่ยก็ต่างกันนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกันเลย ยกตัวอย่างให้ค่ะ มาดูคู่แรกกันเลย DOE กับ DOUGH สองคำนี้สะกดต่าง แต่อ่านออกเสียงว่า doe แต่ว่า doe D-O-E เนี่ยความหมายก็คือกวางตัวเมีย หรือว่าจะเป็นกระต่ายตัวเมียก็ได้ค่ะ ส่วน D-O-U-G-H dough นี่ก็คือแป้งที่ผสมกันกับน้ำแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นเหมือนขนมถ้ามีใครสักคนเนี่ยพูดกับเราว่า how many pieces of dough have we got นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะต้องแปลว่าอะไรเนาะ doe ที่แปลว่ากวางตัวเมียมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูบริบทตัวอย่างของประโยค how many pieces of dough ก็น่าจะแปลว่าแป้งหรือว่าก้อนแป้งซะมากกว่าเนาะ dough เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของว่าเรามีกวางกี่ตัวกี่ชิ้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แน่นอนเลย แล้วนอกจากนี้นะคะ dough D-O-U-G ก็ยังเป็น slang อีกด้วยนะคะ หมายถึงเงินทองค่ะ I have a lot of time but little dough ฉันมีเวลาอยู่เยอะมากเลยคือเป็นคนเวลาเยอะแต่ little dough ก็แปลว่าเวลาเยอะเงินน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาเวลาไปทำมาหากินมันจะได้มี dough เยอะขึ้นนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยในภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนะ DOE dough นี้ยังเป็นภาษาพูดที่ใช้แทนคำว่า though อีกด้วยนะคะ though ที่แปลว่าแม้ว่าค่ะ คู่ถัดไป flour กับ flower F-L-O-U-R flour นี้เนี่ยนะคะแปลว่าแป้งทำอาหารค่ะ ส่วน flower F-L-O-W-E-R flower นี้เนี่ยแปลว่าดอกไม้ค่ะ ถ้ามีเพื่อนนะคะเขาพูดคุยกับเราเนี่ยส่งประโยคนี้มาให้ All those flowers look alike. All those flowers look alike ประโยคนี้แป้งหรือว่าดอกไม้นะที่มันดูคล้ายกันหมดเลย ในกรณีนี้เนี่ยมันคือดอกไม้ค่ะ จะแป้งทั้งหมดนี่มันดูเหมือนกันมันก็ใช่นะ แต่ว่าจะมาพูดทำไมก็ all those flowers ก็ต้องดูบริบทนะชี้ไปทางไหนก็ดอกไม้นั่นแหละค่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CT Bright Holdings หรือว่า True Vision Group ก็ตามค่ะ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ เลยที่สนับสนุนรายการ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ